สบายดีพ่อแม่พี่น้องชื่อในลาวและย่ต่างประเทศและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีดังฟังทยเปิร์สุขสุขันนะวันนี้เขาจะพามาเบิรงหิมะเมืองลาวเนาะหิมะเมืงเองลาวโมเมนต์ค่อยตั้งขึ้นเองได้เขาเป็นคนตั้งขึ้นนะเพราะว่ามีผู้บ่าวน้อยค่ะเนาะผู้บ่าววัยรุ่นกําลังขึ้นใหม่จะไปเล่นสาวอยู่บ้านอืนนะคือว่าเขาตั้งใจจะไปหาผู้สาวนะ แต่ว่าถนนหนทางที่ไปคิฟุ่นง่ายเนาะนักก็ฟุ่นอันอ่าพีเอ็มสองจุดห้าอีกนะส่วนหลายคนจะมักเอิญมาเออมาเดินมาเล่นหิมะเมืองลาวมาเบิ้งหิมะเมืองลาวคน่างคนตั้งซื้อขนาเพราะว่าหิมะมันค้ฟุ่นมันหนานะนาก็หิมะอีกนะก็มีคลิปวิดีโอมาให้พอกาวเบิ้งไปเบิ้งคลิปวิดีโอกันเฮ้ยคื้ดีรอบอไปบัตน้าทางหรือปะขึดีแลวตอนที่หนึ่งดีรบอะไปเจอกันีเขาอยกาป อาคีแล้วเราสไปดิปาดเช้าดิบงรถแต็งตัวบังรถตาแตกตัวปาดเกาหลีมาปาดพี่หลอกคือตี่าไปต่อด้วยพ่อทำนีวะกูว่าไปต่อเนาะไปต่อนุ่งเา้ด้วยนี่น่อนะเท่าไรเุ่เช้าด้วยรุ่งช้าตายนี่รุนาเม่ด้วยรุ่งางเมื่อไยข้างลาไวตายเลยบ่งรถเนาพี่ หลายคนถามว่าน,นี่ประเทศไทยโบภาาอีสานบอกโบเม่นภาคอีสานเลยประเทศลาวนะประเทศลาวเนาะเห็นเขาดามาก,กันเบ้าก,กันย่างดูเดือดเลยในคลิปนะนะ,ะที่เขาไปคอมเมนต์เนะาะว่าคนคอมเมนต์ทนาเขาบอกว่าอีสานว่าไงค่ว่าเสียดเนาะเขาเขียนเป็นภาษาแต่ว่าเขาบอกเลยโบเม่นภาคอีสานมันเป็นอ่ามันเป็นประเทศลาวนะแล้วคนเบ้าก็เป็นคนลาวเนาะอาจิสำเนียงคล้ายๆคือภาษาอีสาน ถนะนโน,โนทางนั้นเป็นเส้นที่ออ,อกไปทางนอกเวียงจันทร์นน้อยหนึ่งนะก็จะประมาณนี้แหละนะเพราะว่าแลาเคเห็นหลายคนถามว่าเอาละอันคนที่อันเป็นผู้ปกครองในเขตนั่นได้เป็นอย่างคือเขาบ่ซ่อมแปลงนะเนาะขาบ่ซ่อมแปลงดอกเพราะว่าเส้นทางมันเป็นแบบนี้มาโดนแล้วช่วงหน้าฝนก็สิเป็นขุมเป็นบอ่อคือกลายคลิปที่เขาเบ้ามาันแหละนะ มัน่าได้มีการยังเปลี่ยนแปลงขึ้นนะเขาป่วยปลาแบบนี้โดดแล้วเนาะทั้งทั้งที่มีเงินช่วยเหลือจากตั้งประเทศแนกามีเนาะทั้งเงินไปกู้ยืมมาแน่กะลายนะหรือว่ากะเก็บจากประชาชนเเองกะลายนะแต่ว่าบางครั้งกะเก็บมาแล้วกะได้แค่โถมทางนะว่าได้ปูอย่างว่าได้ลาดอย่างนะถนนหนทางก็งยังเป้เพยอยู่ว่าได้มีการพัฒนายอย่างเชื่อนะ อีต,ต้นสงสารแต่คนที่อาศัยอยู่ในแถวเข้มทางเนาะคนที่เป็นผู้เท่าเนาะเพราะว่าอันถ้าเขาสูดลมนะพวกคิฟุ่นเข้าไปหลายๆนะเจนให้ระบบหายใจของเขานั้นติดเชื้อเอาไร้เลยแม่นแต่ว่าอันลอดลมบอปอดบอยสายมารถให้ให้เขาหันติดเชื้อโรคได้ง่ายหรือว่าเป็นถ้าก็จะเป็นหนักก็ิเมีอาการทซกซ้อนจากพยาธิอื่นเข้ามานำนะ <laughs> ผู้บ่าวผู้สาวเพื่อนว่าจิบไปต้อนหรือว่าพอซําเน่นะจะไปหาผู้สาวจะไปเล่นสาวจะไปล้มสาวฮะนะนะก็คือจิบว่าจะกลับกับว่าได้ไปกับบ้าหอดแล้วเนาะเพราะว่าครึ่งทางแล้วเนี่ยเจ๊จังใดได้สะนะ่ะแต่บ่าสู้บ้ไหบกับขี้ฟุ่นก็เลยว่าเออตัดสินใจาอายุกึง่งกึ่งกลางๆเนาะที่ไปหรือว่าไปนะอันในคลิปวิดีโอที่เขาเว้ากันฮะนะนะมันเป็นคลิปสะท้อนเห็นหลายๆอย่างเนาะ มันเป็นเรื่องราวที่บบเคยมีการพัฒนานะและิ่งแตนี่ตัวไปเนาะทางประเทศลาวฮันจะถึกยกเลิกการช่วยเหลือจาาอเมกาแน่เนาะกระซินักไปอีกเลยนะกระซินักไปอีกนะพอผ่านมาเมรกามันก็ช่วยเรื่องการพัฒนาประเทศถนนหลทางหืแลแบนเตกอ่ายังอื่นอย่างเช่นว่าอ่าโฮงเฮียนโบเก็บกู้ระเบิดโบกันปีนึงกรหลายนะ ว่าประเทศลาวก็สอนให้เกียรติสั่งประเทศเมกานะว่าเป็นประเทศที่มาทิ่มระเบิดใส้ลายพันต้นนะอ่ะแต่นี่ต่อไปกระิยืนด้วยลำแข้งตัวเองนะจะบม่มีการช่วยเหลือจากเมกาอีกนะกับวนเข้ามาที่คลิปของเฮาะซึ่งในคลิปนั่นนะยังที่ก็บอกเนาะอีตนผู้เท่าเด็กน้อยอีตนทุกคนที่อาศัยยุคมทางเพราะว่ายังเพราะว่า ถ้าเกิดมาอาศัยแบบนั้นคิดฟุ่นง่ายเข้ามาเปิดประตูบ้านกับบ่ได้เดยคนที่อาศัยอยู่เข็มเขมทางนะนะฟุ่นหนาประนันนะต้องได้ง่ายออกได้ง่ายหนีจากเข็มทางคนที่บ่ได้ง่ายหนีก็ต้องทนยู่เปิดประตูออกมากับคิดฟุ่นง่ายเข้าไปนะสูดดมเข้าไปนอนดมเข้าไปเฮ็นให้ระบบหายใจฮันบอดีนะถ้าเกิด่าห้องเฮียนไปนะถ้าเกิด่าเขาบ่ามาแก้ไขให้ก็ต้องได้ทนไปอีกนะทนไปอีกสักพักหนึ่ง ถ้าเกิดว่าหน้าฝนมากะออกบ้านกะลําบากอีกนะคิดต่มกับเพียงหัวเข้าอีกนะมันบพัฒนาเด้จ้ะเฮ็ดจังใดนะการบพัฒนาก็คือเห็นให้ปัสสานนทันลําบากลําบากและวก็ลาบากขึ้นไปตื้มนะเรื่องแบบนี้นะพวกมนุษย์ท่าทั้งหลายหันพัดโก้าว่าบก้าถามนะโบก้าทักท้วงให,ให้พักรัตลงมากวดสอบหรือว่าลงมาแก้ไขหัวยังเดียวสมเซยย่ยองโยนะ การนำพักรัฐอันสลาซ่องใส่เตะบบได้ขั้นภผยเตะขั้นดิ้นใส่เขาน,ะนี่นะนะถ้าเกิดเราพัฒนาถนนหนทางที่นี่สินที่กู้ยืมมาประเทศให้มันมีประโยชน์แก่ปัะชาชนเนะบ่มีภัยบ้าอย่างดอกนะเขาก็เห็นดีพร้อมที่จะสำอาพวกเก้าหรือว่าการนำของพักลัฐธนาถ้าเกิร์่าขาไปกู้นี่ยืมสินมาแล้วเขาพัฒนาประเทศนะทุกประเทศเขาก็พร้อมที่จะให้กู้ยืมนะพร้อมให้ความส่วยเหลือเื่นมือให้ความส่วยเหลือ,อ อย่างเส้นประเทศเพิ่นบ้านนี่นะให้ฟรีกับมนะกู้ยืมกับเคยมาแล้วนะสุดท้ายเราก็บ่ได้พัฒนานะเอาแต่ว่ากู้ยืมมายำใดกัอันท่านผู้นํทาทั้งหลายหัออกรถมาไหมได้เฮือนไหมนะได้หลายๆอย่างอันไหมส่วนปราตะโสนหันไล่ยุอันเก้าขี้ฟุ้นอันเก้าขี้โตมันเก้านะนี่แหละนะสะท้อนถึงปัญหา ของสังคมการแก้ไขนะของผู้นำาบมีประสิทธิภาพามัอมีความ้ที่จะพัฒนาู้แต่พากันโกงนะู้่ต่พากันโกงเลยเบเ่เฮนให้ประเทศพัฒนาไปไสนะแห้งพวกเก้วสมเวยหลายปันไดแห้งประเทศนั่นจะล่าหลังไปลายก่นนะีะถ้าเกิดมามีประเทศออื่นอีกนะที่เขายุดให้การช่วยเหลือประเทศลาวนะเพิ่มมาจากอเมริกา เดี๋ยวนี้ประเทศที่ช่วยเหลือประเทศลาวมันก็นมีอยู่อันทางเกาหลีนะโบมนเกาหลีเหนือได้ละเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะแล้วก็มีไทยนะก็มีอยู่หลายประเทศอื่นอยู่แต่กะบบุคคลหลายเลยแต่ว่าประเทศหลักๆที่ช่วยเหลือประเทศลาวมาตลอดนั่นก็นคืออเมริกาซึ่งเดี๋ยวนี้อเมริกา,ก,าก็ยุดให้ความช่วยเหลือแล้วเนาะ ผลออกไปจังใดหันการิชิชเบิรงกันต่อไปเนาะประเทศลาวฮะน,นะต้องยืนด้วยแล้วถึงเวลาที่ต้องยืนด้วยลําแข้งของตัวเองแล้วนะเพราะเขาช่วยเหลือมาหลายปีแล้วแต่ก็บว่ได้มีการพัฒนาอย่างเกิดขึ้นนะฉะนั้นแล้วเขาจึงจยุดให้การช่วยเหลือเพราะเขาก็เสียงงบหลายล้านต่อปีนะหลายพันล้านเลยแหละต่อปีนะแต่สิ่งที่ได้มากอ่าคือความบ้างเป้านะ คล้ายๆงมเข็มในมหาสมุทระนั้นแล้วเขาจึงยอมบ่ช่วยเหลือต่อไปนะหลายๆโครงการก็ซียุดนะจากอเมริกาที่ช่วยเหลือประเทศลาวเนาะแล้วก็มีจะมีคนลาวถึกส่งกลับมาประเทศลาวอีกนะมาช่วยดวมที่ฝุ่น <c oughs> มาช่วยดวมที่ฝุ่นนะนั่นแหละนะมันจะทอนถึงผู้นําที่บ่ได้เ็ตุยังบ่ได้แก้ไขถึงปัญหายัางเกิดขึ้นในประเทศลาวนะส้มเซยพผักรัดอันสลาตซ่องส